สี่กับห้าใครสี่กับห้า หมายเลขสี่
เฮ้ยเดี๋ยว
สี่อยู่เปล่า
โจ๊กกับ
อ๋อไม่อยู่อันงั้นหมายเลขสิบกับสิบเอ็ด อ่าสิบกับสิบเอ็ดแล้วจะปล่อยทำไมล่ะจับอยู่จับอยู่เออหมายเลขสิบกับสิบเอ็ด สิบกับสิบเอ็ดชูมือขึ้นปึ้มทำเป็นช่องไว้อ่า หัวกับหางก็ต้องเข้ารูใครเสร็จก่อนเข้ารูเสร็จปุ๊บอ่าลองวิ่งไปปุ๊บวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมานี่วิ่งมา จับมือจับมือมือห้ามหลุดมือห้ามหลุดมือห้ามหลุดเออจับมา ไม่ต้องปล่อยก็ล่างมานี่เออก็จับมาแล้วเข้าแถว เอาไปนู่นกลับไปที่เดิมกลับที่เดิมกลับไปที่เดิมกลับที่เดิมอ่า อย่างนี้ ใครเป็นแถวอย่างนี้กลับมาเป็นแถวเหมือนเดิมก่อนชนะอ่า เข้าใจยัง เข้าใจยัง หมายเลขออกได้แก่หมายเลขหมายเลขสี่กับห้า
น้องเข้าน้องเข้าเข้าเข้า
อ่ากลุ่มที่เสร็จก่อนกลุ่มหมายเลขสามสองแล้วก็ เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วแชมป์ย่อมไม่เสมอ
กลางอย่าเพิ่งเข้าอยู่ในหัว หัวแถว หัวแถว
เอาตอนนี้กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสามได้หนึ่งคะแนน รอบต่อไปจับมือ เตรียมตัว เตรียมตัว ระวัง หมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข สองกับสาม
ไอ้สามันไม่เข้า เบอร์หนึ่งไม่หมุนเบอร์หนึ่งไม่หมุนมั่วมั่วเห็นกับตากล้องจับไม่ได้ด้วย
กลุ่มสอง กลุ่มสองกลุ่มสามนี่เฮ้เฮ้ตอนเกือบจะจบอ่ะให้ให้กลุ่มสองให้กลุ่มสองตอนนี้ทุกกลุ่มมีกลุ่มละคะแนน
รอตายจำเลขตัวเองไว้แล้วก็ยก
เลขหนึ่งกับสอง
มือขาด
นะครับเหยียบขึ้นมา
บอกว่าอย่าเบอร์เลย
กลุ่มที่หนึ่งอ่าเร็ว
ที่เหลือนั่งลง
แถว สองสองกลุ่มนี้ร้องเพลงได้ใช่ไหมครับอ่าพร้อมเร็วอ่ะ ต่อแถวเร็วอย่างนี้
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิปลง YouTube ไหม
อ่าถ้าไม่ถึงถ้าไม่ถึงเอาข้างๆเอาข้างๆอ่า
ไม่ไม่ต้องลอดรูต้องลอดรู
มือต้องจับมือมือจับมือมือจับมือกันไว้มือจับมือ
ลอดรูสิอย่างนี้อย่างนี้
มือจับมือ เร็ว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 
ไม่ถึงอ่ะ
อ้อมข้างได้ ไม่ทำล้างจาน
แกว่งงวงหน่อยแกว่งงวงหน่อย
โสนาน่า
เฮ้ยรองเท้าหลุด
เอาไปซ่อน
เอาตบมือเพื่อนด้วย โชว์ช้างเอาเมื่อกี้ช้างแล้วรอบนี้เดี๋ยวจะเป็นเป็ด อ่ะต่อไปนะครับต่อไป เหนื่อยยังยังไม่เหนื่อยนะ แหลมคม
โอ้โหเบามากเลย
พื้นที่ตรงนี้มันเล็กไปไหม อ่ะ กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งหัวแถวมาอยู่นี่ อ่า
วิ่งออกด้านนี้ดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โดนได้เลยว่ะ
ซินดี้สู้ๆแล้วซินดี้สู้ๆแล้ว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 ไอ้อ้วน
เอา กลุ่มไหนกลุ่มกลุ่มหนึ่งได้หนึ่งคะแนน
แย่แย่
เตรียมตัว
แย่ไปเลย
เร็ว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 ไปไปเร็วเร็ว โอ้ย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 
วันพฤหัสที่ สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ วันนี้เราจะไปศูนย์ อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำทะเลที่จังหวัด ระยองนะครับตรงบ้านเพ เนี่ยเด็กๆอยู่ในรถนะครับ เราถึงที่ระยองอควาเรียมแล้วนะครับ เป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ สัตว์น้ำทะเลที่จังหวัดระยองนะครับ คุณแปมมาแล้วจะคอยคุณแปม เด็กๆอยู่ในห้องบรรยายนะครับ เดี๋ยวจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่เขามาเตรียมบรรยายให้เด็กๆฟังนะครับ
น้ำที่มีสีสันสวยงามต่างๆนะครับจำพวกปลาการ์ตูนปลาผีเสื้อปลานกแก้วปลานกขุนทอง นี่ตู้แรกนะครับก็เป็นกุ้งมังกร กุ้งมังกรเนี่ย จัดว่าเป็นกุ้งที่มีขนาดใหญ่ ตัวนี้คือปลาก้อนหนามทุเรียนนะครับตัวนี้เขาจะมีหนามอยู่ตามลำตัว เวลาเขาเจอศัตรูแล้วเขาตกใจเนี่ยเขาจะพองตัวจากแพลงก์ตอนสัตว์นะฮะแพลงก์ตอนพืชจะเป็นพวกสาหร่ายตัวเล็กๆเนี่ย บางชนิดก็กินนะครับ อย่างแมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุนนี่ก็จัดว่าเป็นแพลงก์ตอนนะครับแต่เป็นแพลงก์ตอนขนาดใหญ่ แมงกะพรุนนี่ก็จะเป็นอาหารของเต่านะครับ เต่าเนี่ยจะชอบกินแมงกะพรุนเป็นอาหาร อย่างถุงพลาสติกเนี่ยที่เราทิ้งในท้องทะเลเนี่ย เต่าเนี่ยเห็นเนี่ยเต่าก็คิดว่าเป็นแมงกะพรุนนะครับ แล้วก็กินเข้าไปก็จะติดอยู่ที่ลำไส้ก็สามารถทำให้เต่าตายได้นะครับ เพราะสาเหตุที่เต่าตายเนี่ยเราลองมาผ่าท้องดูเนี่ยจะพวกพบพวกเศษเนี่ยเศษถุงพลาสติกเศษอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเที่ยวทะเลเนี่ยเห็นถุงพลาสติกนี่ก็ให้ช่วยกันเก็บหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นสาเหตุช่วยทำที่จะทำให้เต่าตาย
เคยมายังคุณพอใจ เคยมายัง
ฟังสั้นแค่นี้ต้องมีต้องมี